สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นักล่าฝันทุกๆคนเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สี่แล้วค่ะ ของงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกแปด ที่จะถึงนี้นะคะ จะสิ้นปีแล้วค่ะ เรามาตามล่าหาตัวเลขจากคนฝันแม่นกันต่อเลยนะคะ แอดขอบคุณเจ้าของความฝันทุกท่านที่เล่าแบ่งปันกันในโลกออนไลน์นะคะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆแอดได้นำตัวเลขไปเสี่ยงโชค จะได้ร่ำรวยไปด้วยกันค่ะ ไปดูฝันที่หนึ่งกันเลยนะคะในคลิปนี้ ฝันที่หนึ่งเป็นฝันของแม่เรียนจากช่องบ่าวแอมค่ะ งวดที่แล้วฝันผีแม่บอกเลข เลขเข้าห้าสองนะคะที่ผีแม่มาบอก งวดนี้แม่เรียนฝันแล้วค่ะ ตั้งแต่ต้นงวดค่ะ ฝันว่าตัวเองนอนนอนอยู่ หลับตานะคะ แล้วก็เห็นตัวเลขเนี่ยลอยไปลอยมาอยู่ตรงหน้า เป็นเลขห้าสามหนึ่ง พอเห็นเลขแล้วก็ได้ยินเสียงคนไออยู่ข้างหลังค่ะ ก็เลยหันไปดู เห็นผีแม่ค่ะ นั่งอยู่ข้างหลัง แม่ยกมือบอกเลขนะคะ แม่เรียนเนี่ยเห็นเป็นเลขสองเจ็ดค่ะ ครั้งแรกยกสองนิ้ว ครั้งที่สองยกเจ็ดนิ้วนะคะ สองมือเรียงกัน นับได้เจ็ดนะคะ ก็เลยตีเป็นว่าผีแม่เนี่ยให้เลขยี่สิบเจ็ดค่ะ ฝันที่สองนะคะ เป็นฝันของแม่วาดจากช่องนนทิยา แม่วาดฝันว่าผีมาบอกเลขค่ะ บอกศูนย์หกแปด หลังจากที่แม่วาดเนี่ยไปไหว้นะคะ ไหว้เจ้าที่ แล้วขออนุญาตเก็บเห็ดแถวบริเวณที่มีคนเสียชีวิตนะคะ ท่านเสียชีวิตแล้วมีคนสร้างศาลเอาไว้ให้ที่นี่ เป็นคนเก่าแก่ที่นี่ที่อยู่มานานแล้วนะคะ หลังจากกลับมาบ้านนะคะ ก็มานอนฝันว่าท่านผีคนนี้เนี่ยค่ะ มาบอกให้ซื้อเอานะ ศูนย์หกแปด และแม่วาดเองก็เห็นเลขด้วยนะคะ ที่โคนเห็ด เห็นเลขสองเจ็ดค่ะ แม่วาดบอกว่าถ้าหากเลขเข้าจะสร้างศาลให้ท่านใหม่ค่ะ ฝันที่สามนะคะ ฝันของคุณยายนำ ช่องเขยอีสานใต้ค่ะ คุณยายเขาฝันว่ามีเด็กสองคนมากับคุณตาคนหนึ่งนะคะ นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ในที่ที่นาของแกนั่นแหละค่ะ เด็กสองคนชายหญิงก็ซนตามประสาเด็กนะคะ เต้นไปเต้นมา เต้นอยู่ดีๆก็ฉี่ราดรดเสื้อผ้าตัวเอง จากนั้นเด็กก็มาหายายนำนะคะ แต่ว่าคุณยายบอกว่าไม่มีเสื้อผ้าจะเปลี่ยนให้หรอก ให้ไปหาคุณตานู่น ตาของเด็กบอกว่าไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเด็กๆจะให้เลขยาย แล้วเด็กผู้หญิงก็เขียนเลขให้นะคะ ห้าสามห้า สามห้าสาม อีกคนเป็นเด็กผู้ชายเขียนเลขให้ยายคือหนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ ยายบอกว่าถ้าจะให้ยายเนี่ยให้บอกตรงๆเลยนะคะ เด็กก็เลยบอกตรงๆมาเป็นตัวเลขเลยค่ะ ไม่ต้องตีเลยนะคะ ฝันนี้ ฝันได้ตัวเลขเลยค่ะ ผีนายายนำเนี่ยให้เลขไปตรงกับผีนาตะเคนช่องเบ่าแอมเลยนะคะ ที่ให้สามห้าห้าสามนั่นละค่ะ และเลขนี้ยังไปตรงกับฝันของน้องการจากช่องพ่อสวัยด้วย น้องการก็ฝันว่าภูมิเจ้าที่มาบอกเลขห้าสามตัวเดียวเลยค่ะ น่าจะเป็นเลขดังตั้งแต่ต้นงวดเลยนะคะสำหรับสามห้าห้าสามในงวดนี้ ใครที่มีทุนก็ซื้อติดไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ก่อนที่เลขจะอั้นค่ะ ฝันที่สี่ค่ะ ฝันของพ่อหญิง อันนี้เอามาจากช่องทองมีสามดาวค่ะ ฝันว่าตัวเองเนี่ยไปเป็นทหาร แล้วก็ไปรบกับทหารเขมรนะคะ ในฝันก็สู้รบยิงกันอยู่ดีๆ มีพญานาคห้าเศียรค่ะ ไม่รู้เลื้อยมาจากไหน มาเกี้ยวพันขาผู้ฝันไว้ เหมือนเขามาช่วยอะค่ะ จากนั้นก็มีผีผู้หญิงนะคะ โผล่เข้ามาในฝัน มาเขียนเลขใส่กระดาษให้ เป็นเลขเก้าเจ็ดสองกับห้าสามค่ะ ห้าสามอีกแล้วนะคะ พ่อหญิงเขาฝันสามครั้งแล้วนะคะ ในงวดนี้ แต่ว่าได้เลขตรงกันทั้งสามฝันเลยค่ะ ลองเอาไปตัดเล่นกันดูนะคะ เก้าเจ็ดสองกับห้าสามค่ะ ฝันที่ห้าค่ะ น้องไหมแก้วช่องบ่าวแอมค่ะ น้องเขาฝันเห็นหลวงปู่สวงค่ะ เห็นว่าท่านเนี่ยเหาะลงมาจากฟ้า แล้วก็เดินมาหาน้องนะคะ น้องก็ก้มลงกราบท่าน เสร็จแล้วก็ถวายน้ำให้ท่านดื่ม พอเสร็จแล้วท่านก็เดินขึ้นฟ้าไปค่ะ น้องเขามองตามทางที่ท่านเดินขึ้นไป เห็นเป็นบันไดอะนะคะ สีขาวๆทองๆ ทางที่ท่านเดินขึ้นไปนั้นเป็นตัวเลขค่ะ เห็นเป็นเลขสองแปดสี่กับเจ็ดสองค่ะ ฝันที่หกนะคะ เป็นพระอาจารย์ปริศนาจากช่องนนทิยาค่ะ ท่านฝันว่ามีพระหลวงปู่องค์หนึ่งค่ะ มาเขียนเลขลงดินให้ดู เลขที่เขียนรอบแรกนะคะ เป็นเลขหกหนึ่งหนึ่ง จากนั้นท่านเอามือลบเลขหนึ่งตัวหลังออก แล้วเขียนเลขหกใส่ข้างหน้า กลายเป็นหกหกหนึ่งนะคะ แล้วพูดว่าเอาตัวนี้ เอาตัวนี้แหละ อาจารย์ท่านบอกว่าไม่เคยเห็นพระองค์นี้มาก่อนนะคะ ไม่ใช่พระที่รู้จักค่ะ ฝันที่เจ็ดค่ะ ฝันจากกลุ่มใน เฟซบุ๊ก นะคะ ฝันนี้เป็นผู้หญิงฝันค่ะ เขาฝันว่าไปร่วมงานศพ ไปยืนดูเขาเปิดฝาโลงด้วย ได้กลิ่นศพเน่าเหม็นไปทั้งงานเลยค่ะ ผู้ฝันมองไปเห็นเลขที่ฝาโลงเป็นเลขหกสองสี่ ฝันที่แปด ผู้หญิงฝัน ฝันว่ามีงูตัวเล็กๆ ลายสีส้มสีดำนะคะ เลื้อยเข้ามาทางหน้าต่าง แล้วก็ตรงไปตรงที่นอนของลูกสาวค่ะ ผู้ฝันเห็นเข้าก็ไปดึงลูกหนีออกมาแล้วพากันกระโดดขึ้นเตียง พอหันกลับไปดูงูอีกทีนึง งูออกลูกในผ้าห่มยั้วเยี้ยเต็มไปหมดเลยค่ะ เลขที่ห้องของผู้ฝันคือหนึ่งศูนย์หกนะคะ ฝันที่เก้าค่ะ ผู้หญิงเล่าฝันของแม่ แม่ฝันว่ามีเต่าโบราณเก่าแก่ตัวใหญ่มาก ใหญ่เท่าจานดาวเทียมเลยค่ะ เต่าตัวนี้บินได้นะคะ บินลงมาหาแม่ แล้วก็มีผู้ชายแก่เนี่ยเดินออกมาจากเต่า มาชี้ใส่ทะเบียนรถแม่ค่ะ ทะเบียนรถของแม่คือหนึ่งสองสี่หก แม่ผู้ฝันเขาเล่นไทยกับลาวนะคะ ลองเอาไปตัดเสี่ยงโชคดูค่ะ ฝันที่สิบค่ะ ผู้หญิงฝัน ฝันว่าตื่นขึ้นมาเห็นบ้านฝั่งตรงข้ามทำบ้านใหม่ค่ะ ผู้ฝันก็ตกใจว่าไปทำบ้านตอนไหน บ้านเลขที่ฝั่งตรงข้ามคือ เจ็ดสิบสองทับหกสอง บ้านผู้ฝันเองนั้นเลขที่ เจ็ดสิบสองทับเจ็ดสิบสี่ ค่ะ ฝันที่สิบเอ็ดนะคะ ผู้หญิงฝัน ฝันว่ากำลังฟังผลการออกสลาก งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกแปด ค่ะ ได้ยินเสียงว่าออกสามตัวตรง ศูนย์ห้าเจ็ด ผู้ฝันเขาฟังจากวิทยุนะคะ ฝันที่สิบสอง ผู้หญิงฝันค่ะ ฝันว่าได้ยินเสียงคนบอก เก้าเจ็ดสอง และไปส่องดูในคอมเมนต์ค่ะ มีคนฝันตัวเลขคล้ายกันนะคะ เขาบอกว่าฝันตอนใกล้สว่าง ฝันว่ารถเสียหลักพุ่งลงทุ่งนาค่ะ ทะเบียนรถก็คือ หกสองเจ็ดแปด ทั้งหมดที่เล่ามาคือความฝันนะคะ ใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเอาไว้ค่ะ อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ข้อมูลเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ ให้ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ